ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายค่ะทางสวทตรัง FM 91.25 MHz นะคะมาติดตามกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้แสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาศิษฐ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีค่ะโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาศิษฐ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีเมื่อเวลา 10:32 น.นะคะของเวลาของเมื่อวานนี้นะคะทั้งนี้สำนักจุฬาราชมนตรีได้โพสต์ผ่านเพจสำนักจุฬาราชมนตรีว่าประกาศสำนักจุฬาราชมนตรีเรื่องการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรีแท้จริงเราเป็นศิษย์ของอัลเลาะห์และเราต้องกลับไปสู่พระองค์ตามที่นายอาศิษฐ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้นสำนักจุฬาราชมนตรีขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่านายอาศิษฐ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่18แห่งราชอาณาจักรไทยได้กลับสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่22ตุลาคม2566เวลา 10:32 น.และจะจัดพิธีละหมาดยานาซะในวันจันทร์คือวันนี้นะคะ23ตุลาคม2566ค่ะตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกานะคะณมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาค่ะถนนลพบุรีราเมศตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งก็มีพิธีไปแล้วในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเหล่าพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะก็ได้แสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของท่านจุฬาราชมนตรีคนที่18ของประเทศไทยด้วยค่ะ